เรื่องที่จะกล่าวนี้ทำนายเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 หลังจากการวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณบรมขัตติยราชกุมาร มีพระเกจิสายปฏิบัติท่านหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงมากในยุคนั้น เมื่อทราบข่าวก็ได้มีการทำนายไว้ แต่จะขออธิบายเพียงเรื่องพระชายาเท่านั้น เพราะท่านบอกว่าเรื่องการครองราชย์นั้นมีทำนายอยู่แล้ว คำพูดนี้มิได้เจตนาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพแต่อย่างใด เพียงบอกเล่าต่อๆกันมาตั้งแต่นานแล้ว คำบางคำอาจมีการเปลี่ยนแปลงให้สมพระเกียรติในการใช้คำพูด พระเกจิจึงทำนายว่าจักมีพระชายาทั้งหมด 5 พระองค์เท่านั้น เพราะว่าเป็นคู่กรรมคู่พระบารมีของพระองค์ท่าน ลำดับที่หนึ่งท่านกล่าวว่า สมพระชาติที่กำเนิด เพราะท่านนี้จักเป็นพระราชวงศ์คงอยู่นาน แม้กาลเวลาจักแปรเปลี่ยนไปสักเท่าใดก็ตาม จักอยู่ด้วยกันระยะหนึ่ง เพราะมีบุญวาสนาทั้งสองพระองค์มีเท่านั้น ลำดับที่สองท่านกล่าวว่ามีบุตรมากแต่บุญวาสนาไม่นำส่ง เพราะจักเป็นคนที่รักมากที่สุดในทั้งห้าพระองค์ แต่จักโดนกีดกันหลายอย่าง และผลกรรมที่ทำไว้จะมีบุตร4 คน ลำดับที่สามท่านกล่าวว่ามาที่ไหนกลับไปที่นั่น พระองค์นี้จักมีบุญมาก และวาสนาที่ได้กระทำร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน และจักเป็นพระองค์ที่ทรงเมตตามากที่สุด ด้วยผลบุญนั้นจักได้กลับมาอีกครั้ง ตามบุญและวาสนาในช่วงหนึ่ง ลำดับที่สี่ท่านกล่าวว่าคู่ครองจักรพรรดินั่งแผ่นดินจักเป็นผู้มีบุญและบารมีมาก อาจจะได้นั่งแผ่นดินคู่บารมีวาสนาสูงเด่น และจักเป็นผู้ทั้งปกป้องและหนุนนำ สมกับวาสนาราชินีสยาม บุญวาสนาจักค่อยเป็นค่อยไป ดังดอกไม้ผลิ แต่มิอาจจะเทียมเท่าบุญญาธิการองค์กษัตริย์ พึงต้องหาหนึ่งชีวิตและหนึ่งพืชเพื่อความเป็นสิริมงคล ลำดับที่5ท่านกล่าวว่าผู้นำศิวิไล จักมาไวและไปไวจนมิทันได้ตั้งตัว เพราะมิอาจจะสู้บุญญาธิการองค์กษัตริย์พึงต้องหาหนึ่งชีวิตมนุษย์และหนึ่งพืชเพื่อความเจริญเพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับบุคคลที่5อาจมิได้เกิดก็ได้เพราะมีแต่วาสนาไม่มีบุญบารมี ส่วนลำดับที่4และลำดับที่5นั้นท่านอธิบายว่าถ้ามี4ดีอาจจะไม่มี5วาสนานำพา ให้บรรจบเพราะ4และ5ถือว่าเป็นคู่นั่งแผ่นดินและท่านกล่าวไว้ว่าเนื่องโดยพระบรมเดชานุภาพและพระบารมีที่สูงส่งในการจักเป็นคู่นั่งบารมีนั้น จึงจักต้องมีสิ่งที่เสริมพระชาตาเพื่อให้เป็นการหนุนนำจึงมีผู้ถามว่าเพราะอะไร หากถามว่าบุญวาสนาและบารมีนั้นมีมากแต่เพียงไม่อาจจะมาเทียบเทียมพระบรมเดชานุภาพและพระบารมีที่สูงส่งได้มากนั้นจึงจำเป็นต้องหาสิ่งที่จะกล่าวมานี้ และอาจจะเป็นการหนุนนำดวงพระชาตาทั้งคู่ในด้านความรักให้ยืนนานและราชาควรเก็บไว้เป็นการหนุนซึ่งพระบารมี ถามว่าสำคัญที่จะต้องหาท่านบอกว่าสำคัญอยู่นะ ท่านจึงอุปมาอุปไมยมงกุฎเพชรเมื่อขาดเพชรไปสักเม็ดหนึ่งก็ยังเรียกว่ามงกุฎเพชรแต่ไม่สมบูรณ์แหวนพลอยเมื่อพลอยหายก็ยังเรียกว่าแหวนฉันใดฉันนั้นสิ่งที่ฉันจะบอกไปนี้ฉันคงไม่เห็นแล้วคงจะตายก่อนจะมีบุญได้เห็น จึงขอทักทายไว้ว่าหนึ่งชีวิตมนุษย์พึงจักต้องเลี้ยงเหมือนลูกในอุทร ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดในเวลานั้นก็แปลว่าบุญวาสนานั้นไม่ถึงที่จะเป็นบรมราชินี ลำดับที่4หรือ5พึงต้องหาตามฟ้าลิขิตเด็กผู้ที่เกิดในวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระราชสมภพวันที่5และต้องเกิดเดือนที่เป็นเดือนพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเดือน8และมีปีนักษัตริย์ปีจอเป็นที่พึ่งและมักจะเกิดในเหล่าแห่งธรรมมากกว่าโลกิยะ มีสัญญาลักษณะที่นิ้วนางขวาเป็นที่บ่งบอก และมีติ่งตาติดไว้เบื้องซ้ายถ้าหาได้จักเป็นมงคลยิ่งแต่จะยอมเป็นลูกในอุทรหรือเปล่านี่ไม่ทราบแน่ ส่วนต้นไม้นั้นพึงกล่าวแตกต่าง กันคือลำดับที่ 4 ให้ปลูกต้นไผ่สีสุกพร้อมกับบุคคลที่กล่าวมา ส่วนต้นไม้ลำดับที่ 5 ให้ปลูกต้นโพพร้อมกับคนที่กล่าวมาแล้วนั้น ทั้งนี้มีข้อที่ทำนายผิดอยู่หนึ่งอย่างคือลำดับที่ 2 บอกว่าจักมีบุตร4 คนซึ่งความเป็นจริงและมี1พระองค์กับ4ท่าน ลำดับที่ 5 มาไวไปไวแต่ได้กลับมาอีกครั้ง ลำดับที่ 3 นั้นจะได้กลับมาไหมคำทำนายจะเป็นจริงหรือไม่โปรดติดตามต่อไป เรื่องที่จะกล่าวนี้ทำนายเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 หลังจากการวันพระราชสมภพสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณบรมขัตติยราชกุมาร มีพระเกจิสายปฏิบัติท่านหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงมากในยุคนั้นเมื่อทราบข่าวก็ได้มีการทำนายไว้แต่จะขออธิบายเพียงเรื่องพระชายาเท่านั้นเพราะท่านบอกว่าเรื่องการครองราชย์นั้นมีทำนายอยู่แล้ว คำพูดนี้มิได้เจตนาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพแต่อย่างใดเพียงบอกเล่าต่อๆกันมาตั้งแต่นานแล้วคำบางคำอาจมีการเปลี่ยนแปลงให้สมพระเกียรติในการใช้คำพูด พระเกจิจึงทำนายว่าจะมีพระชายาทั้งหมด5พระองค์เท่านั้นเพราะว่าเป็นคู่กรรมคู่พระบารมีของพระองค์ท่าน ลำดับที่ 1ท่านกล่าวว่าสมพระชาติที่กำเนิดเพราะท่านนี้จักเป็นพระราชวงศ์คงอยู่นานแม้กาลเวลาจักแปรเปลี่ยนไปสักเท่าใดก็ตาม จักอยู่ด้วยกันระยะหนึ่งเพราะมีบุญวาสนาทั้งสองพระองค์มีเท่านั้น ลำดับที่ 2ท่านกล่าวว่ามีบุตรมากแต่บุญวาสนาไม่นำส่งเพราะจักเป็นคนที่รักมากที่สุดในทั้ง5พระองค์ แต่จักโดนกีดกันหลายอย่าง และผลกรรมที่ทำไว้จะมีบุตร4คน ลำดับที่ 3ท่านกล่าวว่ามาที่ไหนกลับไปที่นั่นพระองค์นี้จักมีบุญมากและวาสนาที่ได้กระทำร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน และจักเป็นพระองค์ที่ทรงเมตตามากที่สุด ด้วยผลบุญนั้นจักได้กลับมาอีกครั้งตามบุญและวาสนาในช่วงหนึ่ง